แนะนำวิธีการเช็คว่าหุ้นไหนติด T ก็คือติด Cash Balance ต้องซื้อขายด้วยเงินสดเท่านั้นใช้ Margin หรือกู้วงเงินมาเล่นไม่ได้นั่นเองเพื่อนๆก็ พิมพ์คำว่าติด T1 คืออะไรหรือติด T คืออะไรถ้าเขียนไม่เป็นก็พูดค่ะพูดใส่มือถือนะคะมือถือเขาก็จะสามารถที่จะค้นให้เราได้เลยนะคะเพราะว่ามือถือปัจจุบันนะคะไม่ต้องแพงนะคะก็มี ฟังก์ชันที่พูดใส่มือถือใน แอปของ Google อันนี้ก็คือภาพรวมตลาดหลักทรัพย์เมื่อ 30 เมษายนวันศุกร์ที่ผ่านมานั่นเองค่ะ หรือถ้าเพื่อนๆนะคะ เข้ามาดูในวอลข้าเจ้าอะค่ะ แอด ชื่อหุ้นเอาไว้นะคะที่สนใจอะค่ะเพิ่มเอาไว้มันก็จะโชว์นะคะเนี่ยเห็นไหมคะ ETC ค่ะติด T1 ตรงนี้นะคะเราค้นใน Google ได้นะคะเขาก็จะมีบอกค่ะว่า ETC อะค่ะจะติด Cash Balance นะคะก็คือต้องซื้อขายด้วยเงินสดเท่านั้น ถึง วันที่ 18 พฤษภาเลยทีเดียวนะคะหุ้นที่ติด Cash Balance เนี่ยราคาก็อาจจะไม่ค่อยวิ่งนะคะแต่ ETC หุ้นตัวเล็กก็ไม่ค่อยมีปัญหาเนี่ยค่ะค้นใน Google เราก็จะรู้เลยนะคะข้าเจ้าเนี่ยมีสมองเอาไว้ใช้ในสิ่งที่จำเป็นอะไรที่เราสามารถค้นได้ใน Google เราไม่จำเป็นต้องเอามารกสมองนะคะเราจะได้มีสมองโล่งไปทำในสิ่งที่ ได้เงินหรือจำเป็นต้องใช้สมองจริงๆสมองมันจะได้ไม่ล้านะคะ เนี่ยค่ะเกณฑ์ติด T ก็คือ Cash Balance เนี่ย มีมูลค่าการซื้อขายเฉลี่ยมากกว่าหรือเท่ากับ 90 ล้านบาทต่อวันหรือต่ออาทิตย์ก็แล้วแต่นะคะที่1เนี่ย Trading Alert Level 1 ระดับ 1 Cash Balance ต้องซื้อหุ้นนั้นด้วยบัญชี Cash Balance เท่านั้นใช้เงินสดเท่ากับราคาหุ้นที่ซื้อเช่นคุณจะซื้อหุ้น 100,000 บาทคุณก็ต้องมีเงินสดในบัญชี 100,000 บาทถึงจะซื้อได้นะคะ ถ้ายังมีปัญหาอีกอย่างเช่น ETC อะค่ะ เมื่อวัน ศุกร์นี้นะคะจู่ๆก็ขึ้นมาเนาะทั้งๆที่ติด Cash Balance นะคะราคาก็วิ่งขึ้นมาแบบถล่มทลายเลยนะคะทั้งหมดเนี่ยค่ะ43 ล้านเลยนะคะที่ซื้อแต่ยังไม่ถึง90 ล้านเนาะ43 ล้านถล่มทลายขึ้นมา ตอนช่วงเย็นวันที่30ก็เลย ทำให้หุ้นเด้งขึ้นมาแม้จะติด Cash Balance อยู่นะคะที่2เนี่ยค่ะ ห้ามใช้หุ้นนั้นเป็นหลักประกันในการคำนวณวงเงินซื้อขายในทุกประเภทบัญชี ซื้อขายด้วยเงินสดต่อไปนะคะ สมมติว่า ETC โดน T1 แล้วถ้ายังไม่เชื่อฟังอีก โอ้โห ยังทะลักทะเลอีกนะคะ ก็อาจจะติด T2 ต่อไปนะคะ ต่อมาถ้า ETC ยังไม่เชื่อฟังก็จะติด T3 นะคะ คือห้าม Net Settlement ห้ามโบรกเกอร์หักรบกบหนี้ราคาค่าซื้อกับราคาค่าขายหลักทรัพย์ในวันเดียวกัน ก็คือซื้อวันนี้ต้องไปบวกอีกวันต่อไปนะคะ แล้ว Settlement การชำระหนี้ การมอบหลักทรัพย์ การมอบทรัพย์สิน คุณก็ค้นทุกอย่างได้ใน Google เลยอะค่ะ อ่านหนังสือภาษาอังกฤษไม่ออก พิมพ์ไม่ได้เนี่ย คุณก็ Copy ค่ะ Copy ไปวางใน Google มันก็สามารถวางได้เลยนะคะ มีมือถือเครื่องนึงก็ทำมาหากินได้ แล้วคุณก็สามารถที่จะดูนะคะว่าหุ้นตัวไหนติด T ติด Cash Balance ได้ในเว็บไซต์ของเซ็ตนะคะ ของตลาดหลักทรัพย์นะคะ แต่ข้าเจ้าเนี่ยชอบค้นใน Google มากกว่า เพราะว่ามันไวดีอะ ไม่ต้องมานั่งแบบว่าพิมพ์อะไรยาวเนาะ ในเซ็ตข้าเจ้าก็ไม่ค่อยได้ใช้นะ ส่วนใหญ่ข้าเจ้าใช้แค่ใน Google นะคะ การติดตาม การติด Cash Balance หรือ T เตือนให้ระวังการซื้อขายที่ผิดปกติ ไม่สามารถใช้บัญชีซื้อก่อนแล้วอีก 2 วันค่อยจ่ายตังค์อีกแล้วนะคะ ก็คือมีเงินเท่าไหร่ซื้อได้แค่นั้นนะคะ เพื่อป้องกันการปั่นหุ้น ป้องกันการหลอกลวงประชาชนนะคะ แต่ ETC เป็นหุ้นตัวเล็กนะคะ แม้ว่าเขาจะติด Cash Balance เขาก็ขึ้นได้นั่นเองนะคะ ข้าเจ้าก็เล่น ETC มาตั้งแต่เขาแรกเกิดเมื่อ 18 สิงหาคม 2563 แล้วนะคะ ทุกๆอย่างค่ะ คุณสามารถที่จะค้นได้ใน Google ไม่จำเป็นต้องถามใครเลยนะคะ ถ้าคุณไม่มีเวลาที่จะค้นใช่ไหมคะ คุณก็ค้นใน YouTube ค่ะ ค้นว่าหุ้นติดเนี่ยติด Cash Balance มันก็ออกมาเลยนะคะ หรือติด T ก็ได้นะคะ เขาก็จะขึ้นมาเยอะแยะมากมายเลยนะคะ คุณก็สามารถฟังได้ไม่จำเป็นต้องอ่านออกเขียนได้หูดีก็ฟังได้เลยนะคะ มีอาจารย์กูรูเยอะแยะ
มื้อนี้จะจบเศร้าแบบไหนได้ กับ
<laughs> มีอาจารย์กูรูเยอะแยะเลยที่จะสอนคุณนะคะ ข้าเจ้าก็เรียนรู้จากใน Google ใน YouTube นี่แหละค่ะ เพราะเป็นคนที่ไม่ชอบอ่านหนังสือเนี่ยค่ะ อักษรย่อต่างๆของหุ้นนะคะ คุณก็สามารถที่จะ ฟังได้ค่ะ สมัยเนี้ย การหาความรู้มันง่ายมากๆเลยนะคะ ไม่ต้องวุ่นวาย ไม่ต้องอ่านออกเขียนได้นะคะ อันนี้ก็คือกลุ่มเศรษฐีหุ้นของข้าเจ้า ข้าเจ้าก็จะให้ความรู้อยู่ในกลุ่มนี้นะคะ เพื่อนๆก็สามารถติดตามดูย้อนหลังได้นะคะ ขอบคุณที่ รับชมคลิปนะคะ ขอบคุณค่ะ รวยรวยไม่เจ็บ ไม่จน ไม่ไข้ ไม่ติดเชื้อโควิดนะคะ
Yeah. I put on for my city, you know I always. I put on for my city, you know I always.